ในช่วงนั้นน่ะเรารู้สึกว่าเด็กสมบูรณ์เนี่ยทำไมเป็น question ของผมทำไมต้องอยู่แค่ในอาหารคาว
อืม
นะครับเพราะเรามองว่าอาหารคาวเนี่ยกว่าเราจะใช้ซีอิ๊วหมดขวดหนึ่งพี่พอนานมากนะครับทำยังไงให้ซีอิ๊วเนี่ยสามารถมีการใช้ได้ในหลากหลายรูปแบบไม่ใช่แค่อาหารไปของหวานได้ไหมไปไอศครีมได้ไหมไปอะไรได้ไหมผมเลยรู้สึกว่าเราลองมาดูโปรเจกต์ตรงนี้หน่อยว่ามี product อะไรที่ใกล้เคียงกับของหวานบ้างผมก็เลยไปเจออยู่2ตัวพี่อันหนึ่งคือซีอิ๊วดำแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือน้ำจิ้มบ๊วยเพราะว่ามันมีความหวานหวานพลัมๆอย่างเงี้ยครับตอนนั้นผมก็เลยคุยกับคุณพ่อว่าอยากจะลองนำตัวเนี้ยมาทำเมนูของหวาน คุณพ่อบอกทำยังไงไม่ budget ให้นะครับให้ทำแบบ ยังไงก็ได้ให้มันลองดูซิว่าถ้าไม่มีเงินไม่มีแบบไปจ้างคนอื่นโปรโมทอะทำยังไงผมก็เลยบอกเอางี้แล้วกันของง่ายๆแล้วกันป้าเพราะรู้สึกว่าไอตัวซีอิ๊วดำเนี่ยมันสามารถมาราดใส่ไอศครีมกินแล้วมันก็อร่อย นะครับมันเหมือน salted caramel ผมรู้สึกว่ามันไปด้วยกันได้ขอลองอย่างนี้ได้ไหมครับไหนๆก็ทำฉลากสินค้าอยู่แล้วเปลี่ยนฉลากคอขวดให้ผมหน่อยได้ไหมว่ามันราดใส่ไอศครีมได้ ครับแล้วก็อาจจะเป็นความโชคดีด้วยนะครับที่มีตอนนั้นก็เริ่มมี Facebook มีพี่ชาวเน็ตแล้วเขาก็ไปถ่ายครับแล้วถามว่าตอนนั้นเขาเขียนว่า กินได้หรอ นะครับแล้วโพสต์นั้นมันก็ไวรัลไวรัลไวรัลมาแล้วคนก็ไปทดลองมากมาย